มีแอบไปจับ สู้อีกสู้อีก โอ้เหยียบงาพี่ทองโอ้
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพลายทองคำนะคะ
มามามา
นี่ พาดาวเรืองทำอะไรวันนี้
มา
<laughs>
มาพี่ทองเอ้ย
นะ
มา
มีการจอดแวะข้างทางอีก
โอ้กินไปทั่วเลย มามา
ดาวเรืองมาหาพี่ทองนะคะวันนี้
เอา
เอาไหนทักทาย
ทองจะเป็นไงดูผลงานด้วยนะ
ดูสิ หอบอีกแล้วบอก
งา
มาถูเขาทำไมนี่นะดูทำ
เอา
<laughs> นะ จะกินหัวพี่ทองแล้ว
ชนเขาทำไมพี่ทองดาวเรืองเอ้ย
<laughs> พี่ทอง
นี่แหละเขาถึงไม่ชอบนี่
ก็ยอมเนาะ
ทองถอย ทองถอยทองดาวเรืองถอยเบนถอย
ดาวเรืองถอยมันดาวเรือง
ถอยถอย นี่ไป
ดูทำ มาถึงก็ถูแต่กัน เอาเข้าไป เต็มที่เลยพี่ ดู พี่ทองนี่ก็ไม่ยอม ดาวเรือง พี่ทองไม่ใช่ อันนี้ที่อันนี้นะ ดู เอาเข้าไป ทั้งสองเลยนะ เต็มที่เลยลูกพี่ วันนี้พ่อไม่ห้ามแล้ว ถูพี่ทองมันสนุกกว่าถูนี้บอ
มา เป็นไงพี่ทอง มีความรู้สึกอะไรบ้างบอก เช้ามาหานี่อยู่เฉยๆเลย
เอาละชิ ดูดาวเรืองนะ
เอาเดี๋ยวจะมุดใต้ท้องพี่ทองแล้ว
ไม่ใช่จันเจ้านะ <laughs> จันเจ้ามุดได้แต่เธอมุดไม่ได้นะดาวเรือง
นอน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 แล้ว
ดู ดู
อ้าว มุดอ้อนพี่ทอง พี่ทองจะใจอ่อนหรือเปล่า เอาเรื่อง
<laughs> เดี๋ยว ดาวเรือง
4 นาทีแล้ว
ดูไปเดินไปไหนกัน
ดาวเรืองมา
เดินไปทั่วเลย
ทองเดินดูสิ ทำงานไหมเปิดจกดูดิดาวเรืองเป็นไง ทักทายดูดิดาวเรืองเป็นไงบ้าง
ได้ทักทายแค่นี้เลย
นั่นแหละ เอาดาวเรืองนิ่งๆนะครับถามข่าวหน่อย
ดาวเรือง
ไม่คือละเอง
ดูทำอะไรอย่างนี้หรอกดูสิแล้วไปเบียดเขาทำไมน่ะ
พอแล้ว มา ตอนนี้ก็ เพิ่มพลังให้ก่อนครับ ทั้งพี่ทองทั้งดาวเรือง เพิ่มพลังด้วยของหวานค่อยนะครับ หลังจากเพิ่มพลังเสร็จคอยดูตอนนี้ยังนิ่งๆกันทั้งสองเชือก ยังไม่มีใคร มีท่าที จะกวนใครหรือใครจะทำอะไรนะครับผม รอหลังจาก พลังหมดอาหารหมด จะเป็นอย่างไรนะครับผมจะเป็นอย่างไร เผื่อพี่ทองมีใจเผื่อพี่ทองมีใจบอกว่าพี่ทองชอบสาวไม่อาบน้ำ เราก็เลยไม่ต้องอาบน้ำให้ดาวเรือง เอาลองเข้าไปสร้างความใกล้ชิดความคุ้นเคยให้กัน2 ปี 3 ปี จะเข้า4 ปีแล้วเอาพี่ทองไปแย่งแล้วเอา หนีแล้วหันหนีแล้วหอบหนีเลยหอบหนีเลยพี่ทองอย่าหวังเลยว่าจะทันดาวเรืองอะ ถ้าถึงมือดาวเรืองขนาดนั้นแล้ว อย่าคิดว่าจะไปหอบไปดึงไป นี่เลยไม่ทันหรอกครับผม ฮึบ ฮึบเอาไปแล้ว เอาดาวเรืองหันนี้เอา ดาวเรืองหันนี้ครับ เดี๋ยวเรามารอติดตามดูตอน หลังจากอาหารหมดแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับผม
พี่ทองทำงานไหมพี่ทอง
ดี
ได้แค่นั้นเหรอ <laughs> สูงได้สูงได้สูงได้แค่นี้เหรอพี่ทอง ฮะ
2 นาที ได้แค่นี้แหละ ทำหลอกล่อกิน อ้อยกินหญ้าอะไรเฉยๆนี่
ดูหน้าตาดาวเรือง <laughs> อ้อนอ้อนพี่ทองที่ดาวเรืองอ้อนดีๆน่ะ เร็วๆรู้จักไหมอ้อนดีๆน่ะ
ตอนนี้ยืนมองหน้ากันเฉยๆเลยครับผม ดูดาวเรือง วุ่นวายแล้วครับวุ่นวายแล้วทีนี้ กวนพี่ทองแล้ว อย่าไปเล่น ไปเช็คที่นอนพี่ทองทำไมดาวเรืองมา มา ดาวเรือง ดูที่พี่ทอง พี่ทองจัดต่ออีกเมื่อคืนลึกเลยทีนี้เมื่อวาน ไม่เท่าไหร่ครับเมื่อคืนนี้มาซ้ำแผลเก่าอีกลงไปลึกกว่าเดิมเลยทีนี้ จะไปไหนจะไปไหนดาวเรือง ฮะจะไปไหนไปอาบน้ำบ่ ไปอาบน้ำ โอ้ อยากจะไปอาบน้ำแล้ว นี่ผูกขาหลังนะครับต่อ ว่า ลายโซ่อยู่ตรงนั้นผูกขาหลังไว้ วันนี้ไม่กวนพี่ทองบ่ดาวเรือง ไม่กวนพี่ทองบ่ พี่ทองจัดการเลยพี่ทองจะจัดการแล้ว เผื่อทองจัดการเลย เอายึดแล้วเอา ไม่กวนพี่ทองว่าหันไปกวนแล้วทีนี้ ดู พี่ทองจะมีที่ไปหรือเปล่าดูฮึบเอาทองจัดการเลย จัดการเลย ดาวเรืองว้าวุ่นแล้วดาวเรืองว้าวุ่นแล้วทีนี้เอาแล้วดาวเรืองเอาจริงแล้วพี่ทองเอ้ย เอาแล้ว ดูทำอะไรครับ ดูทำอะไรครับมุดหัวเข้าไปแล้วนู่น ว่าพี่ทองเป็นใจดีเกินไปเลยมั้งดาวเรืองเลยไม่กลัวเลยไม่เกรงใจเลยอยากจะทำอะไรก็ทำ ดู พี่ทองต้องหนี พี่ทองต้องเตรียมตัวนี้ดาวเรือง เตรียมตัวนี้อย่างเดียวเลยพี่ทองบอก แบบนี้สู้ไม่ไหว นี้ดีกว่า ขันละขันละ ดูขันจริงหรือขันเล่นหรืออยากกวนอยากอันนี้เขาเฉยๆดู ดูมุดเข้าไปทำไมดู ทำอย่างกับตัวเองเป็นช้างน้อยแล้วมุดเข้าไปดู อยากมุดตรงไหนก็มุดแล้ว พี่ทองก็จำยอมต้องเล่นตามบทไว้นะ ตามบทดาวเรืองครับ ดาวเรืองพาเล่นบทไหนพี่ทองก็ต้องเล่นบทนั้นครับ ดาวเรืองบอกพี่ทองเลือกไม่ได้ ดาวเรืองเป็นคนกำหนดบทเอง โอ้ โอ้โอ้ชนยุทธทีแล้วหนูจะงับหัวแล้วหนู งับหัวพี่ทองแล้ว งับ งับแล้ว ดู ดู เอา เอา เอาไม่ยอมครับไม่ยอม โอ้เหยียบงาพี่ทองโอ้ เอา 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 เอาเรื่องบอกเอาจริงแล้วนะคราวนี้เอาจริงแล้วนะ เอาจริงแล้วนะพี่ทองเอาจริงแล้วนะ เอาเรื่องบอกเอาจริงแล้วนะ เอาจริงแล้วนะ สู้ได้ก็สู้นะพี่ทอง รับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ต้องรับ เอาเอา เอา เอาเรื่องทำแบบนี้ ฮึบ ขาที่ห้าพี่ทองออกมาโชว์เลยบัดทีนี้เอา เอาออกมาโชว์ทำไมพี่ทองฮะ เจอดาวเรืองยั่วเข้าไปทนไม่ไหวใช่ไหม ออกมาโชว์ยั่วน้ำต่อมน้ำลายดาวเรืองใช่ไหม นั่นนั่นนั่นดาวเรืองมีแอบไปจับมีแอบไปจับ มีแอบไปจับ มีแอบไปจับ สู้อีกสู้อีก สู้อีก สู้อีก ดาวเรืองหยุด สำหรับคลิปวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับรักพี่ทองรักดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองและดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับแล้วเราค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ